เป็นเวลาหลายปีที่สงครามระหว่างอาณาจักรเหล่าแมวและหมาดำเนินต่อไป แต่ทันใดนั้นดาบนั้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆและโลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เอานะผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้เราอยู่ในเกม Cat Quest ภาคสองนะผมนะอ่าเกมนี้ผมก็เล่นจบในภาคหนึ่งไปแล้วนะฮะอันนี้นะรู้สึกว่าเหมือนตัวละครเราจะไม่ใช่ตัวละครน้องแมวโดคินตัวเดิมนะครับอันนี้นะฮะมั้งไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ แต่น้องคิดเคสนี่น่าจะคนเดิมนะเออนะแล้วก็ไม่มีน้องสเพอร์รี่มาแล้วนะน้องแฟรี่พูดเหมียวตัวน้อยของเรานะครับอันนี้นะแล้วก็เหมือนภาคนี้นะจะสามารถ co-op เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนะอีกคนนึงเป็นแมวอีกคนนึงเป็นหมานะครับอันนี้นะอ่ะแต่วันนี้ผมมาเล่นคนเดียวนะผมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมจะมีเนื้อเรื่องยังไงนะในภาคนี้นะผมนะไปไปติดตามรับชมกันนะผมนะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะโหมดสำหรับผู้ที่แสวงหาความท้าทายเพียงเล็กน้อยนะฮะกับโหมดปกตินะผมเล่นเกมในแบบที่ควรจะเป็นนะฮะถ้างั้นเล่นในโหมดปกติแล้วกันนะฮะเล่นในโหมดที่ควรจะเป็นนะฮะจัดไป let's go เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โห ตัวละครระดับ cosmic เนิ่นนานมาแล้วสองราชาได้ร่วมมือกันต่อกรแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ลง เฮ้ยเป็น ราชาแมวกับราชาหมาเหรอกระนั้นก็ได้มีคำทำนายถึงการกลับมาของพวกเขา มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะเป็นดังแสงส่องสว่างท่ามกลางความมืดมนเอาว่ะอันนี้เราเป็นลูกชายของฝ่าบาทอย่างนั้นเหรอเนี่ย แล้วเราจะได้เล่นเป็นแมวหรือเป็นหมาครับเนี่ยเฮ้ยมาแพ็คคู่เลย <laughs> เอานี่น้องสเพอร์รี่แต่ไม่ใช่น้องสเพอร์รี่นี่เป็นน้องชื่อชื่อน้องเคอรี่นี่ส่งของบอกราชาของข้าท่านกลับมาแล้วคำพยากรณ์นั้นเป็นจริงจริงๆด้วยอ่ะใช่แล้วนี่ข้าเองเคอรี่ที่ปรึกษาที่ซื่อสัตย์ของท่านน่ะซื่อสัตย์จริงหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เหมือนรอบเร็วนะตอนนี้โลกกำลังเป็นพิษอ่ะท่านได้โปรดตามข้ามานะอ๋อได้เลยอันนี้แล้วตอนนี้เราเป็น <laughs> เราเป็นน้องแมวใส่ผ้าเตี่ยวครับผมอันนี้อุ้ยแล้วข้างหลังหัวน้องเป็นเป็นเลขสองนะฮะนี้เป็นเลขสองโรมันข้าจะไปรอท่านอีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวเราลงดันกันแล้วกันอ่ะปุ่มตีเหมือนเดิมนะถึงจะบอกว่าเหมือนเดิมแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนเดิมที่ว่านี่คืออะไรเศษผ้าของแมวนะครับอันนี้ใส่เสื้อผ้าก่อนนี้มันล่อนจ้อนเกินไปนะนะใส่ก่อนฮะเอาแล้วมีแบบแบ่งแยกกันระหว่างเขาเรียกอะไรนะหมากับแมวด้วยเหรอเอาว่ะเอาเรื่องกด X เพื่อโจมตีจัดไปโจะเฮ้ยมันกิ้งหลบยังไงวะนี่แน่เมื่อกี้เกือบโดนโจมตีนะเนี่ยเศษผ้าของหมาโอเคจัดไปน้องหมา <laughs> เดี๋ยวเราแต่งตัวให้น้องหมากันนะน้องหมาก็ใส่ผ้าเตี่ยวเหมือนกันอันนี้ไม่เท่เลยแล้วถ้าเราเอาเครื่องแต่งกายหมากับแมวมาสลับกันนะอ๋อได้เหรออ๋อก็ใส่ได้นะถ้างั้นเอาสลับกันแล้วกันเท่ดี <laughs> พอดีว่าเราชอบเสื้อดำนะเพื่อนนะเฮ้ยชึบชึบกิ้งเฮ้ยทำได้ดีทำได้สวยเออ combo คอมจ่อยวานี้เออด้วยอำนาจแห่งปฐมกษัตริย์พลังที่หลับไหลในตัวท่านจงตื่นขึ้นมาคุณได้เรียนรู้เพลิงเหมียวและอุ้งเท้าแช่แข็งว่ะเฮ้ย skill ได้ไม่เหมือนกันด้วยว่ะ อ๋อโอเคท่าเดิมนะฮะเฮ้ยโจะ นี่นี่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเออเอออ๋อจะมาบอกว่าอันนี้คือกับดักห้ามโดนซิมิเฮ้ยล่อมาโดนล่อมาโดนโจะโจะอุ้งสองร้อยห้าสิบ damage <laughs> เออกด Y เพื่อสลับตัวละครขณะโซโล่อยู่โอเค เฮ้ยกด Y ปั๊บปุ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 ๊บ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมกดกิ้งแล้วผมชอบกดตัวตัวนี้ว่าตัวตัวเอ่อตัวตัวตัว B ว่าเออไปจำมาจากไหนวะใช่ไหมไม่ชินไม่ชินโอ้ยได้ตังค์มาแล้ว dungeon clear ความจริงแล้วว่าท่านไม่ควรจะเป็นเช่นนี้เลยอ่ะแต่ว่าราชาปีศาจอ่ะได้ชิงบัลลังก์ของท่านไปอ่ะไลโอเนอร์ผู้สังหารแล้ววูเฟนดีบลาดีดีลาดีลาบลาโทนะฮะอ๋อนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีเพียงท่านเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ราชาของข้าอันนี้เป็นภาคย้อนอดีตหรือเปล่าใช่ไหมก่อนที่จะเป็นภาคหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะคิงมาร์เกอร์ยินยอมให้เดินทางด้วยความไวแสงข้ามอาณาจักรอ๋อนี่เป็นพื้นที่ warp ว่าสั้นเฮ้ยแล้วพื้นที่ warp มันมีเยอะจังอะ ตอนนี้เราอยู่ในเฟลินการ์ดไลโอเนอร์คือผู้ปกครองของที่นี่อ่ะ อ๋อโอ้โหมอนเต็มเลยเว้ยเฮ้ยนั่นเป็นคิดแคทเอ้ยน้องคิดแคทตัวเดิมเลยเนี่ยจำได้ช่างตีดาบที่ชื่อว่าคิดแคทสัญญาว่าจะช่วยเราอะเหมียวไปพบกันที่นั่นเถอะโอเค เฮ้ยได้เจอน้องคิดแคทที่ไม่ได้เจอกันนานโอ้ยินดีต้อนรับกลับมานะฝ่าบาท อุ้ย level up เป็นเลเวลสองอะไรการผจญภัยได้เริ่มขึ้นแล้วอันนี้ผมเล่นใน Epic Game Store นะผมนะอันนี้ใครครับเนี่ยชาวบ้านแมวไลโอเนอร์เป็นพระราชาที่แย่มากเหมียวชีวิตเนี้ยเขาคงสนใจแต่สงครามกับอาณาจักรลูปัสเท่านั้นน่ะอาณาจักรลูปัสนี่เป็นอาณาจักรของน้องหมานะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ เว้ยแต่ว่า skill น้ำแข็งมันไม่ได้อยู่ที่เราอ่ะเนี้ยมันไปอยู่ที่น้องหมาว่ะอันเนี้ยเออตอนช่วงท้ายๆผมอาจจะต้องเล่นน้องหมาหรือเปล่าอันนี้เพราะว่าผมจำได้ว่า skill น้ำแข็งนี่คือ the best อ่ะคือดีมากเลยนะเออ ฟาบาทมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคิดอ่ะเฮ้ยจัดไปดิฮะเวลสามก็เวลสามมาเหอะอันเนี้ยมาดูข้อความนี้สิมันอยู่ที่ประตูของคิดอะไหนสิตอนนี้ไม่อยู่นะเดี๋ยวกลับมาไม่นานหรอก <laughs> แล้วมันน่าเป็นห่วงตรงไหนอะนี่มันต้องแต่สองวันที่แล้วแล้วนะเอาใช่เหรอสองวันที่แล้วเหรอเรารู้ได้ไงว่าสองวันที่แล้วข้ากังวลว่าเธอตกอยู่ในอันตรายอะหรือเปล่ากันนะอุ้ยน้องหมาจุดๆเลยนี้หมายความว่าเยี่ยงไรกันเจ้าฟุตฟิตได้กลิ่นของเธอเหรอดีมากเจ้าหมา <laughs> เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นราชาอยู่เลยข้าหมายถึงเออเยี่ยมมากฟาบาท <laughs> น้องมีความเคารพเราจริงหรือเปล่าเนี่ยเนี้ยชักแปลกๆแล้วนะน้องอะฮะ อ่ะเสียงปริศนาอะไรอะช่วยข้าด้วย <laughs> ใช้คำว่าด้วยด้วยนะอันนี้โอเคเดี๋ยวไปช่วยน้องก่อนอะน้องคิดแคทอุ้ยวิวสี่เลยนะ dungeon นี้เอาน้องก็อยู่หน้าปากถ้ำนี่หยุดก่อนเจ้าตัวแปลกปลอมเอ๊ะเจ้านี่ที่เคอรี่เล่าให้ข้าฟังเหรอขออภัยในความหยาบคายของข้าด้วยฟาบาทแต่ว่าแมวแก่อย่างข้าใกล้ถึงจุดดับสูญแล้วล่ะ ทำไมถึงเรียกตัวเองว่าแมวแก่ล่ะลูกข้าเกียจค้านเกินกว่าที่จะไปเก็บแร่ที่นั่นได้อะจะช่วยข้าได้ไหมได้โปรดเถอะอ๋อแร่แดงๆนั่นน่ะเหรอใต้ซีอันเนี้ยเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะอันเนี้ยถึงเธอจะจำไม่ได้ก็ตาม จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันจะไปไล่กินเราทันได้ไงวะ เฮ้ยนี่นี่เนี่ยโจะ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 อย่าห้าวอย่าห้าวเข้าใจไหมโจคะเนียงเขาให้คุณได้รับแร่แล้วโอเคจัดไปต้องการแร่อันหนึ่งด้วยเหรอตรงนั้นยังมีอีกอันหนึ่งอะฟาบาท เฮ้ยตัวอะไรอะว้ายโอ้โหโดนทืบเฮ้ยมันขวางไว้ เฮ้ยแสดงว่าจะต้องล่อให้มันมาเหยียบกับดัก น้องหมาล่อมันล่อมานี่ล่อมานี่เออเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเอออย่างนั้นอย่างนั้นโดนกูด้วยแสดงว่าตัวเมื่อกี้มันตีไม่เข้านะฮะน่ะเออน่าจะต้องใช้เวทมนต์ตีหรือเปล่าเสื้อกั๊กแมวประจนภัยเอาเรื่องทางงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อนแต่งรอกันนะแต่งรอก่อนอุ้ยน้องแมวเราเท่มากตอนนี้บอกก่อนเลย นี่แน่เผาซะ โอ้ยโดนไม่พักเลย อันนี้อะไรอ่ะเกราะอัศวินนะฮะอ่ะเกราะอัศวินก็ใส่ให้น้องหมาไปแล้วกันนะอันเนี้ยมาเรียบร้อยแล้วน้องคิดหามาให้แล้วคุณให้แลกกับคิดน่าประทับใจจริงๆเลยอ่ะเจอกันที่ร้านนะแล้วมีรูปหัวใจส่งมาให้ด้วยนะอันนี้อ่าจัดไปอุ้ยอุ้ยแล้วน้องแมวเราชอบน้องคิดเหรออุ้ยเอาเรื่องน้องแมวตัวนี้ก็ร้ายนะเนี่ยเฮ้ยไหนดูซิอ้าวใครอ่ะเดี๋ยวเอ่อภาษีนั่นเท่าไหร่นะอีกรอบสิข้าเสียใจด้วยคุณนายแมวทุกตัวที่ไม่ปฏิบัติตามกฎใหม่อ่ะจะต้องเจอการกลั่นแกล้งแบบนี้แหละเออก็ได้เอาไปเลยเหมือนจะโดนเก็บค่าภาษีแพงนะครับอันนี้โอ้โหไม่ยุติธรรมเลยอันนี้งั้นคิดก็จะเป็นช่างตีดาบส่วนตัวของพวกเรานะสิ โอ้ยเยี่ยมไปเลยใช่แล้วแต่ถ้าเจ้าต้องการอัปเกรดชุดเกราะอะไรนั่นแล้วก็มาหาข้าได้เลยนะเอ่อจริงๆก็ยังไม่อยากอัพเลยอ่ะเออเพราะว่ามันยังเป็นต้นเกมอยู่อ่ะแต่อุดหนุนน้องคิดสักหน่อยก็ได้อ่ะอัปเกรดนะฮะถือว่าอุดหนุนแล้วนะแล้วน้องคิดแคทไม่มีกล่องให้ตีเหรอเอาพอมดพอมดเหมียวข่าวดีสุดยอดเลยอ่ะเหล่านักเวทก็จะช่วยเราสู้กับไลโอเนอร์เช่นกันน่ะรีบไปที่สำนักงานใหญ่ของอาเคนกันเถอะ โอ้ยไหนดูซินี่คือไอพื้นที่จอมเวทอะไรนั่นเหรอหวังว่าเหล่านักเวทจะช่วยสอนเวทมนต์อันทรงพลังให้เราบ้างนะอืมน่าจะเป็นทรงแบบ up level นะข้าบอกแล้วใช่ไหมมันคือทฤษฎีเส้นเวลาที่ไม่มีวันสิ้นสุดน่ะโอ้ยอะไร multiverse บอก เหมียว อะไรเลย หมาเลยเราเรากำลังถูกโจมตี <laughs> อะไรเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนั่นคือเออเขาที่เราเล่าให้ฟังไงล่ะโอ้หนวดแมวเข้ามาข้างในเร็วฝ่าบาท <laughs> เอาเปลี่ยนอารมณ์เฉยอันนี้นึกว่าจะได้บวกซะแล้วอ่าโอเคเขาเป็นมิตรก็โอเคนะครับวันนี้เจ้าต้องการอัปเกรดเวทมนต์ของเจ้าหรือเปล่าอ่ะถ้าพูดขนาดนี้ก็ต้องอัพแล้วล่ะ <laughs> ภาคนี้ใช้ตังค์เยอะมากหรือภาคที่แล้วก็ใช้เยอะเหมือนกันวะจำไม่ได้แฮกแฮกทหารของไลโอเนอร์กำลังมาแล้วอ่ะไลโอเนอร์นี่คือเป็นอาณาจักรของแมวเหรอได้โปรดปกป้องเราด้วยฝ่าบาทนี่รับนี่ไปสิมันจะช่วยได้นะไม้เท้าออสนิบัสนะครับอันนี้อาวุธนักเวทจะยิงจากระยะไกลได้นะครับอันนี้แต่เหมือนจะลด เอช พี ลงครึ่งหนึ่งเหรอเลอจริงเหรออ่ะเดี๋ยวลองใช้ดูก็ได้อุ้ยจริงว่ะอันนี้ลดไปลด เอช พี ไปห้าสิบจริงด้วยว่ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องหมาแทงก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็โจมตีระยะไกลได้อยู่ปะวะเฮ้ยว่ายังไงสิด้วยบัญชาของราชาไลโอเนอร์จอมเวททั้งหมดจะต้องถูกลงโทษและถูกสาปให้เป็นแตงกวา <laughs> ทำไมต้องถูกสาปให้เป็นแตงกวาวะเจ้าทั้งสองหลบไปซะไม่หลบอ่ะจะทำไมฮะได้งั้นพวกข้าจะไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะปล่อยมิสเตอร์ล็อกกี้ไปมิสเตอร์ล็อกกี้เหรอแต่หัวหน้ามิสเตอร์ล็อกกี้แพ้เวทมนต์มากๆเลยไม่ใช่เหรอครับชู่อย่าพวกมันรู้สิ <laughs> โอ้ไม่ทันแล้วแม่งเอ้ยพูดกันซะดังเลยอ่ะจัดไปมิสเตอร์ล็อกกี้เข้ามานี่แน่มิสเตอร์ล็อกกี้มิสเตอร์ล็อกกี้นี่แน่อะไรเว้ยเวทมนต์มันตีช้าจังอะไม่นะมิสเตอร์ล็อกกี้เอาสู้โอ้โหเวทมนต์โคตรเบาเลยแม่งเอ้ย นี่นี่นี่เลยพวกนี้มันถึกวะไม่แน่ใจนี่เน่นี่เน่อย่ามาห้าวกับเราอันนี้ไม่ชอบโอ้ขอบคุณมากนะฝ่าบาทเหมียวเคเหมียวเหมียวเคคืออะไรวะเราพร้อมบวกกับไลโอเนอร์แล้วอะไปยังเมืองหลวงกันเถอะเฮ้ยทำไมเวทมันเบาจังอะแป๊บนึงนะผมขอลองใช้กับพวกนี้ดิมันเข้าปะ อุ้ยมันเบาจริงว่ะมันเบาแบบไม่ต้องสงสัยเลยเนี้ยอ่ะถ้างั้นผมกลับไปใช้ดาบเหมือนเดิมแล้วกันอันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยนี่เป็น dungeon level สิบเหรอถ้ำภาวนาเฮ้ยถ้ำภาวนานี่ชื่อคุณๆนะเนี่ยเหมือนเคยมีในภาคหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้ำภาวนา เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าอันนี้เป็นอดีตแน่เลยเออเป็นตอนอดีตแน่เลยเพราะว่าผมจำได้ว่าถ้ำภาวนามันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยประมาณตรงเนี้ยจะต้องเป็นอาณาจักรของพี่สิงโตอ่ะเอออาณาจักรของพี่สิงโตจะต้องอยู่ประมาณตรงนี้เว้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเออไม่รู้ว่ามัน map เดิมหรือเปล่านะ เฮ้ยมาดิเจ้าโครงกระดูกเอ้ยโอ้โหเวลเก้าสิบกลับแล้วไปกลับกลับกลับลูกกลับกลับกลับ <laughs> กลับแล้วไม่สู้ไม่สู้โอ้โหเวลเก้าสิบตีไม่เข้าโอ้ยเมืองหลวงโอ้โหใหญ่มากฟาบาทท่านพร้อมที่จะทวงคืนบัลลังก์ของท่านแล้วหรือยังอ่ะพร้อมแล้วจับอันเนี้ยอุ้ยระดับความยากเวลเจ็ดก็มาดิครับอันเนี้ยอุ้ยพี่สิงโตไลโอเนอร์เตรียมตัวพร้อมหรือยังใช่ขอรับลอร์ดไลโอเนอร์เคียกเคียกเคียก <laughs> พวกนั้นจะไม่เห็นว่ามันกำลังมาแน่เคียกเคียก อุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะอุ้ยรถชุดเกราะท่านราชาแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้ยวิ่งไปไหนอะท่าน แล้วนี้เราต้องทำไงสินั่นไงโรเนอร์อะเร็วเข้าเราต้องตามเข้าไปแล้วอะ โอ้ยไปไหนวะไกลจังอะโอ้ยที่ไหนครับเนี่ย โอ้ยเราเหมือนจะติดกับดักหรือเปล่านี้ตามแผนพวกนั้นเลยแน่เลยเจ้าหน้าขนหน้าโง่ติดกับข้าซะเต็มเปาเลยนะมูฮ่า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 ให้เราจัดการมันเองท่านลอร์ดโอไลเนอร์เคียกเคียก เกลียดเสียงเคียกเคียกมากเลยเฮ้ยตีไม่ค่อยจะเข้าเลย เฮ้ยมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพวกเนี้ยวาย มันจะเก่งขนาดกันเชียวฮะฮึฮึฮึอะไรอะไรตีให้มันโดนๆดิตีให้มันโดนๆดิเฮ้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  อะไรอะไรอะไรอย่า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 จี้จ๊ะอย่าจี้จ๊ะอันนี้อย่าจี้จ๊ะอุ้ยโดนตีไปทีนึงเหรอ เอาดีเอาดีเอาดีคิดว่ากลัวปะล่ะคิดคิดคิดว่ากลัวคิดคิดว่ากลัวปะล่ะคิดว่ากลัวปะล่ะเก่งได้เท่านี้เหรอฮะ <laughs> อย่างคุยเลยนี่เฮ้ยนี่ใครจะต้องจัดการทุกอย่างเองอย่างนั้นหรือนี่มาดิท่านราชามาเลยฮะเฮ้ยจะเก่งขนาดไหนก็เชียววะเฮ้ยมันตีไม่เข้ามันตีไม่เข้าเลยเวทมนต์ก็ไม่เข้านานี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงไม่เข้าเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่เข้าเลย <laughs> ไม่เข้าเลย ไม่เข้ากูก็อัดกับมูมาเอาดินี่แน่ จะให้ตายเหรออ๋อมันไม่ได้บังคับให้ตายนะฮะนี้ตอนแรกข้าก็กังวลตอนที่เห็นหน้าเจ้านะแต่เจ้าทั้งสองนั้นช่างน่าสมเพชยิ่งนักมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่บนเกาะนี้ตลอดไปเถอะงูฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวกลับไปแกะ ว่าแล้วเชียวมันจะต้องไม่ง่ายจริงๆด้วย หาทางกลับไปยังดินแดนหลักนะครับอันนี้หาทางกลับอย่างนั้นเหรอก็มีแต่จะต้องเข้านี้ป่ะอ่าเดี๋ยวมาอ่านแผ่นป้ายนี้ก่อนราชันโลหิตได้ปลุกพลังที่อยู่ภายในของเจ้าคุณได้รับอุ้งเท้าแห่งการรักษาค่ามานาสูงสุดเพิ่มขึ้นแล้วเช่นกันว้าวเพิ่มค่ามานาด้วยความสามารถในการฮิวนี่ต้องใช้ยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อต้องติดตั้งให้ตัวใดตัวหนึ่งด้วยนะฮะถ้างั้นเอา skill น้องหมาออกได้ไหมคือผมไม่ได้จะเอาเปรียบนะเว้ยแต่คือแบบน้องหมาเขาไม่ค่อยกด skill อะเข้าใจป่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมเอา skill heal ไปให้น้องหมาแล้วกันนะเออเรื่องการ heal เดี๋ยวผมใส่ให้น้องหมาแล้วกันอะนะฮะเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะเออ skill heal อะหมายถึงผมเนี่ยผมน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่าค่อนข้างจะเล่นเก่งนิดนึงอะ <laughs> เดี๋ยวตายแล้วจะขำให้ดูอันนี้โอ้ยขวานอัศวินนะฮะอ่าในเมื่อเราให้น้องหมาเป็นสายแท้งแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ขวานให้น้องหมาแล้วกันนะครับอันนี้นะฮะให้น้องหมาเป็นสายแท้งสายลุยไปนะฮะวันนี้เดี๋ยวหาว่ารักหมารักแมวไม่เท่ากันอีก ได้อะไรเอ่ยอันนี้กระทาฮิวโอ้โหแล้วผมดันใช้ไปแล้วด้วยแล้วลืมไปว่ามันลดเลือดครึ่งหนึ่งอุ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โหโคตรเทพเจ้าโอลิมปัสราชันโลหิตท่านกำลังหาหนทางเพื่อทวงคืนบัลลังก์อย่างนั้นเหรอพิสูจน์ว่าท่านคู่ควรสิแล้วเราจึงจะให้ศาสตราวุธที่ดีสุดแก่ท่านอ๋อเอาว่ะเป็นบททดสอบเหรอเนี่ยโอ้โหเข้าทีละหนึ่งเข้าดอกทีละหนึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ฮิวว้าเอ้ยมันโอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนมันแรงจังอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวฮิวฮิวโอเคน้องหมาน้องหมาน้องหมาฮิวด้วย นี่โจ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  วายโอ้โหเกือบตาย <laughs> โอ้จะต้องกิ้งสองสองครั้งออกมากิ้งทีเดียวแม่งไม่ได้โอ้โหโล่มันแตกแล้วโล่มันแตกแล้วโล่มันแตกแล้วตีเข้าแล้วตีเข้าแล้วเดี๋ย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 วก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขออุ้ยโล่มันกลับมาแล้วโล่มันกลับมาแล้ว อุ้ยน้องหมาฮิวด้วยน้องหมาฮิวด้วยอุ้ยน้องหมาฮิวดีอยู่นี่น้องหมาฮิวดีอยู่อุ้ยให้ skill heal น้องหมาไปคือดีมากฮะนี้ เฮ้ยคือแล้วน้องหมาคือเป็นอมตะหรือยังไงกันอันนี้ <laughs> ใช่ไหมน้องหมาเป็นอมตะเหรอ นี่นี่นี่ตายซะตายตายตายเรียบร้อย แล้วก็อาวุธมาให้ฉันซะอันนี้คุณได้รับตาประทับแห่งราชันจงรับตาประทับนี้ไปแล้วนำไปสร้างอาวุธเพื่อปราบศัตรูใดๆก็ตามเอาวะดาบจอมราชัน มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาไงสิอุ๊ยแล้วน้อง happy ด้วยนี้น้องยิ้มอ่ะกลับบ้านกันนะครับผมนะ โอ้ยไหนดูซิเรามาโผล่ตรงไหนอ๋อไอ้ถ้ำตรงนี้นะครับไอ้ถ้ำตรงเมืองไอ้ตรงนี้ที่ผมไปดูตอนแรกอะโอ้หนวดแมวข้ารู้สึกกังวลอะไรบางอย่างอะเฮ้ยแล้วน้องไม่เป็นห่วงเราสักหน่อยเหรอเนี่ยแปลกๆนะน้องเคอรี่นี่ข้าได้ยินถูกต้องใช่ไหมท่านทำไม่ได้แม้แต่ข่วนหน้าเจ้าไลโอเนอร์ด้วยซ้ำมาเหรอก็มันใส่เกราะแบบขี้โกงมากเลยอะ <laughs> ตีไม่เข้าอะควรโชว์ตาประทับราชันให้เคอรี่ดูนะนั่นมันสัญลักษณ์ของปฐมกษัตริย์นี่นางั้นพวกนั้นบอกท่านว่าเราต้องการดาบจอมราชันใช่ไหมข้าหวังว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพามันจริงๆนะแต่ว่าเหมียวเคเราไปถามคิดกันเถอะก็ไปให้น้องคิดสร้างอาวุธให้ใช่ไหมอันนี้เป็นลุย quest ต่อเลยเหรออ่ะอีกสัก quest นึงก็ได้นะ quest สุดท้ายนะถ้าหากเราจะหลอมดาบจอมราชันขึ้นมาใหม่อ่ะก็คิดจะต้องรู้แน่ๆว่าจะต้องทำยังไงอ่ะโอเครับ quest เลยลุยมาดีครับน้องคิดคุณแสดงตาประทับราชันให้คิดดูตาตาประทับนั่นมันนี่มันเป็นไปบ่ได้ <laughs> เจ้าเคยช่วยหลอมดาบจอมราชันมาแล้วอ่ะเจ้าทำอีกครั้งได้หรือเปล่าอ่ะหุบหนวดเจ้าซะเคอรี่ที่นี่ทุกตัวก็รู้อายุข้าหมดนะสิว้าก <laughs> อ๋อคือน้องแบบอยู่มานานแล้วอะไรประมาณนั้นเหรออะแฮมจงลืมสิ่งที่ได้ยินเมื่อกี้ไปซะไปคุยกันข้างนอกเถอะน้องจะต้องให้เราไปตามหาของให้แน่เลยอันเนี้ย quest น้องคิดแคททีไรนี่คือแบบประมาณนี้ตลอด <laughs> ทรงประมาณนี้ตลอดเออเว้ยน้องวิ่งไปกับเราด้วย ฮะพวกเจ้าได้ยินใช่ไหมอะไรเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ยว้าโอ้เหือ ได้ดิไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกนะอันเนี้ยแต่มันค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากเลยว่ะพวกนี้ เฮ้ยโอ้มันปล่อยลูกบอลได้ด้วยฮะมันปล่อยลูกบอลไฟได้ด้วยก็นึกว่าทำไมตอนแรกเลือดผมลดวะ แล้วไอ้ตัวหินนี่มันมาจากไหนเนี่ยเอาเท่าไหร่ นี่แน่ โอ้ย โอ้ยโดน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 ตีว้ายโอ้โหเกือบไปแล้ว ว้าเกือบตายว้า โอ้ยเกือบตายว้าวท่านช่วยชีวิตข้าไว้อีกแล้วอะทำได้ดีมากนะกูเกือบเอาตัวเองยังไม่รอดเลยอุ้ยมอนในเกมนี้มันเก่งขึ้นจริงฮะอันนี้คือแม่งเก่งกว่าภาคหนึ่งเยอะเลยอะอันนี้คืออะไรให้จุดชมวิวหน้าแมวพวกเจ้ารู้เหตุผลจริงๆไหมว่าทำไมดาบจอมราชันถึงแตกออกเป็นเสี่ยงๆอะ ไม่รู้ครับไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละอันนี้นั่นก็เพราะว่าจริงๆแล้วว่าปฐมกษัตริย์อะหวาดกลัวพลังของมันยังไงล่ะดังนั้นพวกเขาจึงทิ้งเพียงเศษผลึกไว้ให้ข้าเพื่อที่จะมั่นใจว่าไม่มีใครจะหลอมมันขึ้นมาใหม่ได้อะ อุ้ย อุ้ยย้อนอดีตแล้วบอกอ้าวไม่ใช่อะไรวะเนี่ยเส้นทางของคิดอ๋อนี่คือบททดสอบของน้องคิดเหรอเอาชนะข้าให้ได้สิแล้วข้าจะช่วยหลอมดาบของจอมราชันขึ้นมาใหม่ให้อ่ะเฮ้ยต้องสู้กับน้องคิดเหรอแล้วคือกว่าจะไปถึงตรงนู้นว้าเฮ้ยกูก็โดน damage ไปก่อนแล้วนั่นไงอุ้ยเอาว่ะใบมีดแมวนักผจญภัยใบมีดน้องแมวนักผจญภัยอย่างนั้นเหรอแสดงว่านี้ต้องเป็นอาวุธของน้องหมาชัวร์ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยไม้ <laughs> ไม้กระทาถึงแล้วมาน้องคิดเจอกันหน่อยอย่าหาว่าเราไม่เตือนนะอันนี้โอ้โหน้องคิดรอบนี้เราต้องสู้กับน้องคิดว่ะฮิฮิเอาล่ะเตรียมตัวซะเจ้าเด็กน้อยค้อนของข้าน่ะมันงอแงเต็มที่แล้วอ่ะ เฮ้ยน้องคิดมีเวทฮิวด้วยขี้โกงอ่ะ โอ้โหแล้วเวทฮิวน้องคิดนี่คือแบบจะอยู่นานไปไหนอันนี้เอาดีน้องคิดคิดว่ามีเวทฮิวคนเดียวเราก็มีเหมือนกันอันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าฮิวบอกว่าอย่าฮิวมันขี้โกงโอ้ยใช้เวทไม่โดนอีกแล้ว บ้าเอ้ย mana หมดกรรมของเวรนี่เน่ แข็งแข็งไปแล้วอันนี้ นี่เผาไป burn burn อือหือเอาน้องน้องคิดน้องคิด <laughs> ต่อให้เป็นน้องคิดเราก็ไม่ปานีอะไรทั้งนั้นอันนี้เฮ้พวกเจ้านี่เยี่ยมจริงๆเลยนะคิดให้กุญแจของดิโอนาโดแก่คุณอ้าวแล้วกุญแจที่ว่านั่นคืออะไรสิกุญแจเหล่านี้จะปลดล็อกเอ่อรูนซึ่งเป็นที่ที่เศษผลึกถูกเก็บไว้อะเคอรี่จะไปพบท่านที่นั่นโอเคไหมอ๋อก็คือให้กุญแจมาเพื่อไปเก็บเศษชิ้นส่วนนะเพื่อเอามาตีดาบเนี้ยเหรอท่านก็รู้แมวกับหมาน่ะไม่มีวันมองหน้ากันได้หรอก <laughs> แล้วที่จ้องตากันอยู่นี่คืออะไรฮะเนี้ยแต่ข้ารู้ว่าเด็กน้อยอย่างท่านน่ะอาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้นะก็คือตอนนี้ยังมีความเชื่อประมาณว่าแมวกับหมายังไม่ถูกกันใช่ไหมอันเนี้ยอันนี้คืออะไรฮะเนี่ย ลำนำแห่งปฐมกษัตริย์บทที่หนึ่งในยุคก่อนการมาถึงของกษัตริย์และผู้ติดตามยังมี master เท่า master เท่าผู้น่าเกรงขามผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้งอกงามแต่ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและกลิ่นของความตายเอาโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอพักไปตึงก่อนแล้วกันนะครับเกม Cat Quest นะผมภาคสองนะผมนะเออก็ถือว่ายังเป็นเกมที่สนุกอยู่นะครับนะสนุกกว่าภาคหนึ่งนะครับอันนี้นะถึงรูปแบบการเล่นอะไรหลายๆอย่างมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับนะและในส่วนของภาพกราฟิกก็อัปเกรดมาขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ยังเป็นเกมที่สนุกอยู่นะเออนะแล้วก็มอนแต่ละตัวรู้สึกว่ามันเก่งขึ้นแล้วก็ท้าทายขึ้นนะครับอันนี้นะเออรู้สึกว่ามันสนุกดีนะครับอันนี้นะฮะโอเคผมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะชอบนะฮะอยากให้ผมเล่นต่อนะก็ลอง request กันมาได้นะผมนะเออรู้สึกว่าอยากเล่นต่อแล้วเนี่ย <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะหาเกมเล่นฆ่าเวลาเฉยๆนะเออไม่รู้จะอัดเกมอะไรนะครับวันนี้แต่คิดว่าอาจจะทำเป็นซีรีส์จบหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะผมนะอ่ะยังไงก็ขอบคุณคุณมากๆที่เข้ารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม